สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทูนะแล้ว Kitsadagoodcar อีกเช่นเคยนะครับ โอเค อย่างนั้นทูขออนุญาต เริ่มเลยดีกว่านะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะ วันนี้จะขอเริ่มต้นที่เอาไปคันนี้ก่อนดีกว่า คันนี้เป็น Civic FD นะครับ เป็น Civic FD ปีศูนย์ปี ศูนย์หก นะครับ เป็นตัว E มาในราคาเล้าแสนเล้า สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เน้นย้ำเลย สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีทูบอกเลยว่าคันนี้ใช้เงินลงรถเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อน ห้า ปีคร่าวๆตกอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ฟรีประกันแถมไปเลยนะครับ ฟรีประกันแถมไปเลย ถ้ามาดูยางไม่ชอบยางยางเก่าเกินไปเราเปลี่ยนยางให้มาอีกสี่เส้นหนึ่งชุด จัดไปพร้อมขับนะครับ คันนี้นะครับรายละเอียดสีตัวรถนะ เป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีฟ้าถึงแม้จะเป็นปี ศูนย์หก คุณดูซูมดูเลยนะครับ ตัวสีเนี่ยเกล็ดเม็ดสีนะครับ ที่มีความมุกนะครับ สวยงาม ใช้คำว่าสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด หรือ พันแปดร้อย เบนซินนะครับ ตัวนี้อัตราการกินน้ำมันทูบอกเลยว่าไม่เยอะถึงจะเป็นเครื่องเบนซินนะบางคนซีเรียสบอกว่าเครื่อง พันแปดร้อย มันก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างไม่ได้ไซส์เล็กแล้วนะน้องทู กินน้ำมันไหมใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ ไม่ต้องกลัวอัตราการสิ้นเปลืองครับ ไม่กินขนาดนั้นนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว E นะครับ จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ในส่วนด้านล่างนะ ตัวล้อเป็นล้อแม็ก standard standard เดิมๆขอขออภัยครับ เป็น standard เดิมๆนะครับ ล้อแม็กนะครับ มาพร้อมล้อแม็กนะครับในตรงรุ่นเลยนะครับ แม็กตรงรุ่นของเขาตรงรุ่นตรงปีเลย ตัวปรับกระจกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ สามารถมีปุ่มกดปรับเข้าปรับออกได้ อันนี้ทูปรับเก็บไว้ให้ดูก่อนนะครับ ให้เห็นภาพนะครับ ลักษณะการเราเราปรับเก็บกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัว ด้านหน้านะครับ กระจกจะแบ่งเป็นสามตอนนะ ตัวนี้ทูชอบอย่างหนึ่งของความเป็น Civic นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระจกนะครับเวลาเราเลือกออกมาเนี่ยมันสามารถมุมมองแล้วเราอยู่ในห้องโดยสาร เวลาจะมีรถแบบว่าเลี้ยวมาในมุมมอง ตรงนี้มันจะไม่ทึบรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ มุมมองตรงนี้จะเป็นมุมอับ คุณจะไม่สามารถเห็นรถมอเตอร์ไซค์อันนี้ปัญหาหลัก ๆ เลยนะครับ ส่วนมากที่จะเห็นเด่นชัดเลย สามารถมองเห็นจากช่องนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นช่องที่เล็กน้อยขนาดนี้นะทูบอกเลยว่ามันทำให้ทัศนวิสัยของเราเนี่ยเวลาอยู่ในรถเนี่ยมันค่อนข้างโปร่งนะครับ ตัวส่วนของประตูก็ตัวมือเปิดประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เส้นขอบนะครับ เส้นขอบบนหลังคา เส้นขอบประตู เส้นขอบกระจกนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ รถไม่ได้สวยงามแค่ในตัว body ด้านข้างนะครับ ความสวยงามต้องเกิดจากทุกๆองค์ประกอบทุก ๆ ส่วนของตัวรถนะครับในส่วนไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเห็นไหมสวยงามใสสะอาดทับทิมแดงคือแดงแจ๋เลยนะครับ ทับทิมแดงคือแดงจริงๆนะครับ ในส่วนของโครเมียมไฟด้านในก็เป็นสีโครเมียมเงาเงาเลยนะครับ ไม่มีเหลืองไม่มีหมอง ภายนอกพอสมควรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในห้องโดยสารด้านในกันบ้างครับผม ตัวภายในนะครับการดีไซน์นะครับก็จะเล่นเป็นคุมโทนสองสีนะครับผมจะเป็นสีเบจนะจ๊ะจะเป็นสีเบจนะครับในส่วนครึ่งตัวรถด้านล่างนะครับแล้วจะเป็นสีเทาเข้มด้านบนนะครับนี่ไม่ใช่สีดำนะครับเป็นสีเทาเข้มนะมีแอร์แบ็กอะไรทุกอย่างครบนะครับตัวนี้เป็นตัว E นะออปชั่นค่อนข้างเต็มแล้วนะครับค่อนข้างเต็มแล้วจริงๆนะครับรถปีศูนย์หกคุณดูสวยขนาดนี้ใสขนาดนี้จะหาจากไหนเห็นไหม หาไม่ได้ในท้องตลาดนะครับหาไม่ได้ในท้องตลาดนะทูบอกเลยว่าความสวยใสสายของเขางี้นะครับไม่เคยแต่งซิ่งนะครับทูบอกเลยเห็นไหมดูสิคอนโซลเขาเดิมๆนะครับตัว mark จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นปรับแรงลมนะครับปรับอุณหภูมินะครับหรือแม้แต่ตัวปรับ volume เสียงของเครื่องยนต์นะครับทุกอย่างนะครับไม่มีจางไม่มีหายนะครับบ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้ เจ้าของดูแลแบรนด์ดีมาในส่วนคอนโซลกลางกันบ้างนะครับคอนโซลกลางก็ร่วมสมัยนะตามสไตล์รถปีศูนย์หกก็จะไม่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  ดีไซน์จะไม่ได้ โบราณจนเกินไปนะในช่องของวางแก้วนะครับก็เป็นสไลด์นะครับวางได้สองแก้วนะครับของคอนโซลกลางนะครับพักเท้าแขนก็จะเป็นในส่วนของสีเบจนะครับเป็นหนังสีเบจนะครับ เห็นไหมก็จะ match กับตัวเบาะนะครับแล้วก็ตัวแผงประตูแผงอะไรอย่างนี้เห็นไหมเขาจะเล่นเป็นสีเบจในส่วนของครึ่งล่างของทั้งคันนะครับเห็นไหม เบาะสวยงามนะครับคอนโซลสวยงามแผงประตูสวยงามคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับอ่าลืมแจ้งนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ เกียร์ออโต้นะใช้งานง่ายนะครับมาในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยความเป็นสปอร์ตของ Honda เขาค่อนข้างให้มาเยอะนะครับพวงมาลัย Honda ครับดีไซน์จะมาในลักษณะนี้หมดเบาะเบาะเอ่อพวงมาลัยสามก้าน พวงมาลัยสามก้านและพวงมาลัยของ Honda จะไม่ใหญ่นะครับจะให้อารมณ์สปอร์ตนะเล็กๆครับเล็กๆให้อารมณ์สปอร์ตกระทัดรัดนะครับจับง่ายนะครับจับง่ายนี่ ช่วงเว้าของพวงมาลัยนะครับก็จะพอดีกับล็อกมือที่เราจับนะครับในท่านั่ง เวลาเราขับนะครับในท่านั่งของเราขับนะก็จะค่อนข้างกระชับมือนะครับโอเคมาดูในส่วนฝ้าของด้านบนกันบ้างนะ ก็ด้านบนก็ฝ้าด้านบนก็จะเป็นสีครีมนะครับก็จะเป็นสีครีมนะให้อารมณ์สีครีมทั้งคันเลยนะคันนี้เห็นไหมฝ้าด้านบนก็ใสสะอาดนะครับเป็นสีครีมเข้ากับตัวเบาะนะครับเบาะหนังก็ข้างหลังก็เป็นสีครีมนะครับสวยงามอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่าด้านหน้าพอสมควรแล้วเปิดประตูมาปุ๊บขอซูมที่แผงประตูก่อนเลย แหมแผงประตูสวยงามใสสะอาดจริงๆนะครับรถปีศูนย์หกจริงหรือเปล่าทูคิดว่ารถปีสองพันสิบหกกันเนี่ยซอกประตูนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อไม่เคยงัดนะครับสวยงามจริงๆนะกาวยางเดิมจากศูนย์อยู่ครบนะครับ เห็นไหมจุดอาร์คจุดอะไรจุดทุกจุดนะครับ นี่คือเดิมๆจากศูนย์รถไม่เคยชนนะครับโอเคมาในส่วนเบาะอ่ะก็จะเป็นเบาะสีครีมสีเบจนะจ๊ะบางคน เนี่ยเบาะหนังหลายๆคนถามหาแล้วก็คุณผู้หญิงค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่า ยิ่งคนที่มีลูกเนี่ยทูบอกเลยทูแนะนำนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งถ้าเป็นเบาะพรมนะครับเบาะกำมะหยี่เบาะผ้าเนี่ย เด็กๆเนาะด้วยความสนของเด็กๆก็มีกันบ้างแหละกินน้ำอัดลมเนาะน้ำหวานหรืออะไรเนี่ยถ้าหกมาเนี่ย จะค่อนข้างทำความสะอาดยากนะด้วยความเป็นเบาะผ้านะครับแต่ถ้าเป็นเบาะหนังเนี่ยคุณคุณมีแค่เพียงทิชชู่ครับคุณเช็ดปื้ดเดียวจบเลยนะครับน้ำหกมาเช็ดปื้ดเดียวจบดูแลรักษาง่ายนะครับดูแลรักษาง่ายแล้วคุณดูความใหม่ของเบาะนะครับ เหมือนไม่เคยใช้งาน เหมือนไม่เคยใช้งานเลย ตึง ตึงเปี้ยตึงเปี้ยจริงนะครับ belt มีครบทุกจุดนะครับ นี่คือความปลอดภัยนะครับ เราไม่เคยรื้อไม่เคยดึงไม่เคยแกะอะไรของเขาเลยครับ เขาให้มาแบบไหนเราไปแบบนั้นเลยนะครับ สวยงามนี่ความสวยของเบาะนะครับ ก็มีพักแขนกลางนะครับ สามารถวางแก้วน้ำได้สองแก้วนะครับ ก็ตามสไตล์รถ ซีดานอยู่แล้วนะ ตัวแขวนของด้านหลังก็มีอยู่แล้วนะ ในส่วนของเบาะของผู้โดยสารด้านข้างนะครับ ก็ต้องมีตัวแขวนสัมภาระอะไรก็แล้วแต่แขวนหมวก แขวนถุงแขวนขนมก็ได้ตามแล้วแต่สะดวกใช้นะครับผม คอนโซลหลังนะครับก็จะมาพร้อมลำโพงลำโพงหนึ่งคู่นะครับ ก็จะคุมโทนด้วยสีเบจเหมือนกันนะครับ ไฟท้ายหลังอันนี้เป็น อันนี้เป็นมุมของไฟท้ายหลังนะครับเวลาเหยียบเบรกก็จะมีไฟท้ายหลังด้านนี้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับที่ทูมานำเสนอเนาะก็จะเป็นรถที่เป็นรุ่นพี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะเครื่องยนต์จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ คันนี้ Nissan Teana นะครับตัว สองร้อย XL นะครับเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เสนอขายในราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ หกพันห้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ห้า ปีนะครับ เครดิตดี เครดิตดีนะครับ ใช้เงินรถ สองหมื่น นะครับวางดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์พอ ที่สำคัญคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นสีขายของเขาเลยนะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับสัญลักษณ์นิสสันชัดเจนนะครับสัญลักษณ์นิสสันก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะมีเสริมด้วยคิ้ว เป็นคิ้วโครเมียมยาวมาด้านข้างนะครับ เป็นไฟตัดหมอกไม่พอเขามีการเสริมออปชันนะครับ เป็นชุดแต่งของเขานะครับ เป็นการดีไซน์ของเขามาเลยนะครับ เป็นคิ้วโครเมียมยาวด้านข้าง ไฟหน้าใสสะอาดนะครับ ไฟด้านบนจะมีเหลือบฟ้าๆหน่อยคล้ายๆสไตล์ไฮบริด คล้ายๆสไตล์ไฮบริดนะ จะให้อารมณ์ดูหรูดูแพงนะครับ คันนี้ออปชั่นค่อนข้างเต็มแต่เดี๋ยวเต็มยังไงเดี๋ยวทูจะค่อยๆไล่เรียงพาชมกันไปนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับรถใสสะอาด รางน้ำด้านหน้าดำสนิทนะครับ รถค่อนข้างสภาพดีมากมากมากๆเลยนะครับล้อแม็ก standard จากศูนย์นะครับ ล้อแม็ก standard จากศูนย์ตรงรุ่นตรงปีนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ อ่ะมาถึงส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้าง อ่ะไฟเลี้ยวมุมกระจกกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่ ด้วยความเป็น luxury car นะครับ ต้องมีนะ ไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ ไฟเลี้ยวมุมกระจกต้องมีนะ ด้วยความเป็น luxury car นะครับ ตัวหูกระจกตัวนี้จะไม่ได้เป็นสีดำด้านเหมือนรถทั่วๆไปนะครับ จะเป็นสีดำ metallic นะครับ หรือดำเงานะครับกันสาดข้างประตูนะครับ ตรงรุ่นตรงตรงรุ่นตรงปีของเขานะครับ เป็นของเทียน่านะครับ ของเดิมจากศูนย์ เสากลางตรงประตูนะครับ ก็จะเป็นดำ metallic นะครับ จะเป็นดำ metallic นะ จะเล่นเป็นดำ metallic ทั้งคันเลย จะไม่มีสีดำด้านเลย ดำด้านมีแค่เพียงรางน้ำด้านหน้าเท่านั้นเอง แผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับ ขอบประตูนะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ทั้งประตูทั้งสี่บานเลย ทั้งบานคู่หน้าและคู่หลังนะครับ จะเป็นขอบโครเมียมนะครับผม ตัดกับสีขาวมุกเนี่ยสวยงามเลย เพราะว่ามือเปิดของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะ แล้วก็มีเป็นคิ้วข้างประตู คิ้วข้างประตูคันนี้เห็นไหมความเป็น luxury ลูกเล่นเยอะอยู่แล้ว คิ้วข้างประตูก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ตั้งแต่ประตูบานหน้าจรดประตูบานท้ายเลยนะครับ จะเป็นคิ้วโครเมียมทั้งบานเลยนะครับผม ไฟท้ายนะครับ ตัวปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ไฟท้ายก็จะค่อนข้างยาวในลักษณะนี้นะครับ ความแดงเนี่ยคือแดงจริงเห็นไหมไฟ แอล อี ดี ด้านในครับ อยู่ครบ อยู่ครบไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตัวคิ้วโครเมียมเนี่ยเขาจะให้มาเยอะมากๆ เพราะความเป็น luxury brand เอ้ย luxury car แล้วเห็นไหม เซ็นเซอร์หลังมาครบนะครับ ออปชั่นเต็ม ต่อไปจะพาไปดูรายละเอียดของภายในห้องโดยสารนะครับผม เชิญเลยครับผม เดี๋ยวพาชมนะ แผงประตูนะครับก็จะเป็นสี สีเบจทั้งบานนะครับ มีเล่นลายเป็นลายไม้นะครับ ในส่วนของพักแขนนะครับในส่วนของพักแขนนะครับ ตรงกลางนะครับ เห็นไหมจะเล่นด้วยสีเบจนะครับ พักแขน จะเป็นลายไม้นะครับ แล้วก็จะมีตัวมือมือดึงประตูนะ ไม่ใช่มือเปิดนะ มือดึงประตูก็จะเป็นเล่นสีเงินนะครับ เป็นสีบอลนะครับ เป็นสีบอลไม่ถึงกับสีเงินเงานะ แผงประตูเนี่ยตัวนี้เป็นหนังนะครับ ไม่ใช่ตัวไฟเบอร์ฉีดนะครับ ชี้ให้ดูเลยนะครับ แผงประตูตัวนี้นะครับ ที่มีรอยเย็บนะครับ ไม่ตัวไม่ใช่ชิ้นไฟเบอร์ฉีดเหมือนนะครับ แต่เป็นหนังเย็บจริง ๆ นะครับ ผม เป็นหนังเย็บจริง ๆ นะ คอนโซลภายในกันบ้างนะครับ คอนโซลภายในก็ตรงกลางนะครับ ก็จะคาดด้วยลายไม้นะครับ ตั้งแต่ ซ้ายสุดจนถึงจรดขวาสุดในส่วนของคนขับเลยนะครับ ส่วนภายในคอนโซลจะคลุมด้วยสีเบจทั้งคันนะครับ สีเบจทั้งคันมีขีบสีดำในส่วนของแผง เครื่องเสียงเล็กน้อยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับก็ใสสะอาดนะครับ ไม่มีรอยแตะไม่มีรอยแปะกาวไม่มีรอยแปะอะไรทั้งนั้นนะครับ สวยใสสะอาดเลยนะครับลำโพงกลางนะครับ ก็ การกระจายเสียงภายในรถค่อนข้างดีนะครับ ผมก็จะครบทุกส่วนเลยกลางหน้าหลังนะครับ ซ้ายขวาออกครบนะครับ จอแสดงผลนะครับก็ในเรื่องของ อ่า volume แอร์นะครับ volume เสียงนะครับ เวลาแล้วก็ เรดิโอนะครับคลื่นความถี่ก็คือปกติเลยครับผม ตัวปรับอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวปรับอยู่ตรงนี้นะครับ จอแสดงผลอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือปรับเครื่องเสียงนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นปรับเรื่องของอุณหภูมินะครับ ผมหรือความเย็นนะครับ เป็น volume นะครับ แยกแอร์ซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนโหมดก็ตรงนี้เลยนะครับผม ช่วงกลางก็จะมีช่อง option เห็นไหม ตรงนี้เหมือนไม่มีอะไรนะ แต่เปิดได้นะครับ เปิดได้ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ จะเป็นในส่วนของตัวฮีเตอร์ความความร้อนจุดบุหรี่หรืออะไรจุดไฟอะไรครับ แล้วก็เป็นช่องเก็บเหรียญนะครับ โอเค ตรงนี้เผื่อรับช่องทางด่วนมาเก็บเหรียญตรงนี้ พอมาถึงคอนโซลกลางตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ไม่ใช้แล้วก็ปิดไปอย่างนี้มันก็ดูเรียบ ดูเรียบดูไม่เทอะทะนะครับ ไม่ได้เป็นบุ๋มบุ๋มโบนะ ตัวนี้จะเป็นช่องมีฝาปิดนะครับ เปิดมาก็สามารถวางแก้วได้สองแก้วนะครับผม ส่วนเก๊ะนะครับ เก๊ะเขาก็จะเป็นสอง สอง สองชั้น เปิดมาปุ๊บลักษณะปิดก่อนเปิดมาแถบแรกนะครับ จะวางบิลใบเสร็จนะครับ วางเหรียญวางเงินได้สบาย เปิดช่วงบนมาปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเก๊ะลึกแล้ว เบาะนะครับ เบาะฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเนี่ยถูกปรับให้ดูนะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับ ขึ้นหน้าหลังสูงต่ำเอนหลังก็คือใช้เบาะไฟฟ้านะครับ ในส่วนของคนขับ แต่เบาะด้านข้างจะเป็น manual นะ เป็น manual นะครับ แต่การดีไซน์เบาะเหมือนกันทั้งคู่นะ คือเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ มาส่งพวงมาลัยกันบ้างนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นสีครีมนะ บางรุ่นนะครับ ภายรถเป็นสีครีมแต่พวงมาลัยเป็นดำแต่คันนี้เป็นพวงมาลัยสีครีมนะครับ ก็เป็นมัน matching กับทั้งคันเลยนะครับ เป็น multifunction แล้วก็สามารถเปลี่ยน ช่อง เปลี่ยนปรับเปลี่ยน volume นะครับ เปลี่ยนช่องของเรดิโอนะครับ เปลี่ยน section ของช่องเพลงตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในที่พวงมาลัยเลยนะครับผม คันนี้เป็นรีโมทนะครับ เป็น push start นะครับ เป็นรีโมทนะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจครับ เพียงแค่พกรีโมทติดตัวไว้ เหยียบเบรกครับ จะมีตัว push start อยู่ทางนี้นะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทเลยนะครับใช้งานง่ายนะครับตัวนี้แผงประตูด้านหลังก็จะลักษณะเดียวกันนะครับเป็นสีเบจทั้งบานนะครับมือเปิดมือจับประตูจะเป็นสีเงินนะครับ จะเป็นสีเงินนะครับส่วนพักแขนกลางนะครับก็จะมีตัวนวมซับนะครับสลับกับลายไม้นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีครีมเหมือนกันแต่พักแขนใหญ่มากๆพักแขนใหญ่มากๆเลยนะครับ อ่ะพักแขนตัวนี้นิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้เปิดพักพักเท้าพักเท้าตรงกลางมาแล้วพักแขนตรงกลางมา ก็ ใส่แก้วน้ำได้สองแก้วเหมือนกันแต่ สามารถเปิดได้อีกสมมุติเรามี อาสัมภาระอยู่ในกระโปรงหลัง นี่เห็นไหมจะมีช่องตรงนี้ปิดอีกหนึ่งมีแอร์หลังนะครับรถ luxury ต้องมีแอร์หลังนะครับไม่มีไม่ได้นะถือว่าเป็น luxury ไม่แท้นะครับมีแอร์หลังนะครับหนึ่งคู่ก็แยกซ้ายขวาเลยไม่ต้องแย่งกันนะครับเผื่อแอร์หน้าไม่พอแล้วก็แอร์หลังไปใช้นะครับ accessory ทั่วไปเนาะก็มีเก็บเหรียญเก็บสัมภาระแหละนิดๆหน่อยๆนะครับ เบาะหลังก็จะมีกระเป๋า เป๋าหลังนะครับทั้งคู่ทั้งคู่เลยนะทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับก็ให้คนหลังด้านหลังนะใส่สัมภาระใส่เอกสารนะครับโอเคเลยตรงนี้เบาะก็นุ่มๆนิ่มๆนะครับตึงๆอยู่เลยไม่มีรอยขาดไม่มีรอยเย็บไม่มีรอยปะนะครับไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรแล้วพร้อมใช้สุดๆแล้วหนังเนี่ยที่สำคัญคันนี้จะหนังก็ดีกว่า รถหลายๆแบรนด์นะพอ feeling การจับไปนุ่มมือมากเลย ส่วนไฟอ่ะนิดนึงไฟนะครับตัว Teana จะไม่มีไฟในส่วนของตรงกลางนะครับคุณสังเกตดูได้ปกติรถก็จะมีอยู่ตรงนี้แหละตรงกลางครับแต่ Teana เขาแยกมาเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม แยกมาเป็นอยู่ข้างๆนะครับก็ ให้อันนี้เหมือนไฟสำหรับเพื่อให้คนด้านหลังมากกว่านะเพราะคนขับถ้าจะเอื้อมมาเปิดมาปิดอย่างเงี้ยทูมองว่ามันคงไม่ถนัดหรอกนะครับตรงนี้ได้ให้ส่งคนด้านหลังนะเผื่อเปิดมาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหาของนะครับหาโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาขับไปในมืดๆนะจะเห็นผลเลยจะเห็นคุณค่าการใช้งานของเขาเลยครับตัวนี้วันนี้ ทูและ Kitsadagoodcar ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับช่วงบ่ายและช่วงเย็นจะมีรถอะไรมานำเสนอเดี๋ยวต้องคอยติดตามนะครับแล้วก็มาพร้อมโปรโมชั่นดีๆนะใครพลาดบอกเลยว่าเสียใจแย่เลยนะครับวันนี้ทูต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับผมสวัสดีครับ